โอเคครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Omega Legends นะผมเป็นเกมจากค่ายอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเกมก่อนละกันว่าเออหน้าตาเมนูนั้นมันเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน โอเคเมนูแรกนะก็จะเป็น My My Growth หรือเปล่า เป็นการเจริญเติบโตนะ My Growth ก็คือเหมือนเหมือน level up เรื่อยๆนะแล้วก็จะได้ของตามนี้เลยนี่ ซึ่งผมก็เลเวลเท่าไหร่แล้วนะ ยี่สิบหกนะผม ยี่สิบหก ก็มี record นะ record ว่าเล่นไปโหมดไหนแล้วก็จบที่ rank อะไรนะผม โอเคก็จะมี main menu นะ โอเคต่อมานะจะเป็น Battle Pass นะ Battle Pass ก็เกี่ยวกับเรื่องกับของรางวัลที่เราซื้อไปนะนี่ ก็จะมีตามนี้เลยนะผม อัน อันที่มันมากสุดนะเป็นเวลร้อยนะ ตันที่เวลร้อยก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง เมโท Meteoric นะ Meteoric ก็ชุดสวยนะผม ชุด โอเค Exchange ล่ะ Exchange ไม่รู้นะ Exchange ว่ามันน่าจะคือแลกนะ เหมือนเกมเกม เอ้ย เหมือนกับเกมทั่วไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวกดแลกก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็เวลที่ เดี๋ยวก่อนนะ เวลตัว Battle Pass อยู่ที่หก หกสิบนะครับผม โอเค ในส่วนต่อมานะก็จะเป็นเฟืองนะ โอเค Setting นั่นเอง <laughs> ก็จะมี Account นะ สามารถแบบผูก Account ได้หลายแบบเลยนะ ลิงก์กัน แล้วก็ภาษานะ ภาษามีแค่สี่ภาษานะผม Control ล่ะ Control ก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็มีมีเลือกสีของเป้านะ ว่าจะสีอะไรที่มองชัดนะ แล้วก็ Sensitive นะ เป็นความไวของกล้อง มุมกล้องต่างๆ นั่นเอง กราฟิกนะผมเลือกเป็น Smooth นะ แล้วก็มีถึง Ultra เอช ดี เลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็ Frame Rate เลือกเป็น Very High นะผม อันนี้ก็จะเป็นการ Setting ปุ่มนะ ประมาณนี้เลย Exit ก่อน โอเค Audio นะ ก็จะมีให้ปรับทั้งเสียงเพลง เอฟเฟกต์ ไมค์ แล้วก็เสียงปกตินั่นเอง อันนี้ผมก็เปิดลำโพงนะ แต่ปิดไปก่อนแล้วกัน โอเค ต่อมาเป็นที่ฮีโร่นะ ฮีโร่ตอนนี้คือว่ามีกี่ตัวเนี่ย มีหกตัวนะตอนนี้ ก็จะมีทีละตัวนะ เป็น Spectre เป็น Assassin นะนี่ แล้วก็เป็น Winchaser หรือว่า Winchaser นะ Chaser โอเค ตัวนี้เป็น Striker นะ แล้วก็ Engineer นะ เป็น Iron First นะผม แล้วก็อะไรเนี่ย
A soul must be tempered by the flames of war.
กัปตัน โชริโชเหรอ เจริโชนะผม เจริโชหรือเปล่า โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นออโรรานะ เป็นตัว heal นั่นเองของทีม
Someone call for a doctor?
แล้วก็ <laughs> แล้วกดหลุดมาตรงไหนเนี่ย โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะผม ตัวสุดท้ายก็เป็น Black Black Ops นั่นเอง Black Ops
No firewall's gonna stop me.
ก็มี skin skin ให้เลือกนะ มีหลายแบบอะสมมติเอาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันตัวนี้อะ
No firewalls.
ก็จะมีโดรนนะ โดรนก็คือเป็นเครื่องบินที่ตอนลงนะ ตอนเราลงสู่สู่พื้น แล้วก็เป็นก่อนลงสู่พื้นก็จะมีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็หน้าโปรไฟล์นะ ซึ่งมันคล้ายเกมอะไรก็เพื่อนๆคงรู้นะ ผมว่าที่ผมเข้าใจก็คือ Apex นั่นเอง คล้ายมาก คือคล้ายมากเลย โอเค ต่อมาเป็น Warehouse นะ ก็จะมีปืนนะ ปรับแต่ง skin ปืนอะไรอย่างนี้ได้ หลายแบบเลย เอ็ม สี่ อะไรอย่างเงี้ยครับผม มีดล่ะ มีด มีดจะมีแค่เป็นเอ่อ skin เดียวนั่นเองครับผมนี่ ก็จะมีโชว์ให้ดูว่าถือยังไงนั่นเองครับผม ปืนพกครับผม ปืนพก ปืนพกนี่ผมบอกเลยว่าเหมือนเหมือน Apex มาก <laughs> แบบมีบาซูก้าประมาณนี้นะผม หมวดปืน โอเค แล้วก็มีกิลนะ กิลก็เข้ามารับมาลงชื่อได้อะไรอย่างนี้ โอเค ผมกดรับก่อนแล้วกัน โอเค กดรับให้หมด โอเค แล้วมีเพื่อนนะ add เพื่อนได้ปกติ เป็นเมล อ่า มีเมล แล้วก็มี season ให้ดูนะว่า ตอนนี้เป็น season แรกเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้คุ้นๆนะ ฟอนต์นี่คุ้นๆมากนะ ฟอนต์เกมนี่ นี่ครับ season หนึ่ง ตอนนี้ก็จะมีนะ ถ้าเราถึง rank rank อะไรอย่างเงี้ย เราจะบอกอยู่ว่า เอออันนี้โกนะ ก็จะได้ skin ปืนไป ส่วนเป็นแพลตินัมนะผม แพลตินัมก็จะได้เป็น skin ของตัวนี้ไป อ่า แล้วก็จะมีเป็นโดรนนั่นเอง diamond แล้วก็ legendary นะยศ อันสุดท้ายก็เป็นกรอบนะ กรอบของ season แรกนั่นเอง โอเค ในส่วนต่อมานะจะเป็นกล่อง กล่องตอนนี้คือก็จะมีตามนี้เลยนะ มีประมาณสี่กล่องนั่นเองครับผม สี่กล่องให้เลือกนะ อันนี้คือน่าจะโหดสุดนะ เป็นระดับ rare เลย เป็นเอ่อ นิน นินจูชุอ่ะ นินจูชุ นินจูสึ ก็สวยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราลองมาจัดที่กล่อง skin ดูนะผม ไม่ใช่กล่อง skin เดี๋ยวเป็นเอ่อ collector chest นะว่าจะได้อะไรไปนะผม เดี๋ยวลองลองมาดูกันแล้วกันนะผมมา อืม มีโดน โดนสีชมพูมานะ ออกมาเฉยเลย โอเค โอเค confirm confirm โอเค ไปละ มา อีกรอบ คือชุด ชุด rare ไม่ ออกแหละ
Every match is a real battle.
ได้อะไรมาเนี่ย อ๋อ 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 อีกแล้ว อ๋อ <laughs> เหมือนเดิมเลยอันนี้ โอเค โอเคมา เราต้องเอาชุด ชุดเหลืองให้ได้นะ ชุดเหลือง โอ้ ได้เป็น Virtual Space นะผม เป็นกรอบใหม่นั่นเอง โอเค เอาใหม่ ต้องออกอะ ต้องออกสัก สักหน่อย ออกไหมอะ เหมือนเดิมนะ ไวมากเลย โอเค คือน่าจะออกยากนะ ดูจาก ดูจากทรงแล้วเนี่ย โอ้ ได้ทหารมา แล้วก็ได้อะไรมาอีกเนี่ย มา ออกไหม ไม่ออกครับ ไม่ออก เอาสักหนึ่งมาสักหนึ่ง หนึ่งก็ไม่ออกนะ หนึ่งไม่ออกเลย สิบมาสิบ โอ้โห ไม่ออกนะ นี่ไม่ออกสักอันเลย เกลือมากหมดเลย เกลือจริงๆ ออกไหมอะ ไม่ออกนะ โอ้โห เป็น skin ปืนแทนนะผม เอ็ม เค เอ็ม เค หนึ่งสี่ เอาใหม่ <laughs> อีกเกลือมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวขอไปปรับนี่ก่อน ปรับโดรนก่อนนะผม นี่ โอ้ มีหกอันแล้วเนี่ย แล้วก็ธงนะธง โอเค ปรับ มีสองอันแล้วอะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์นะ อันที่ใส่อันที่สามเลย โอเค เรียบร้อย อีเวนต์นี่คืออีเวนต์อะไรเนี่ย รับก่อนแล้วกัน confirm ไปครับผม มี skin นะ รับให้หมดอ่ะ นี่ก็เป็น Daily Quest นะ เราก็กดรับให้หมดได้เลยนะ โอเค ไม่รู้คืออะไรแต่กดรับหมด กดรับหมดไว้ก่อน อ๋อ นี่ก็แลกได้นะ โอเค เฮ้ย ผมแลกอันนี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้นินจาหรือเปล่าชุด อืม Nice Operative นะ เป็น skin มา โอเค สีม่วงนะ skin ม่วงเลย แลกได้อีกวะ นี่แลกแลกธงแล้วกัน อุ้ยสวยอยู่นะ Challenger X Challenger X หรือเปล่า อ่านไม่ทัน อันนี้ก็มีเวลานะ รู้สึก ใช้ไปก็มีเวลา อุ้ยนี้สวยอยู่ โอเค แล้วก็ที่เราได้มาจะเป็นตัวนี้นะ นี่ แต่มันแค่แค่ม่วงนะ อันนี้ทอง อันนี้ทองสวยกว่า โอเค มา เนี่ย อันนี้คือแบบแรสุดอะผมบอกเลยแรสุด แรสุดแต่ไม่รู้ว่าจะออกออกไหมอะโอเค รู้สึก รู้สึกไม่ออกนะ รู้สึก โอเค ไม่น่าออกนะ ไม่น่าออกมาให้เห็นนะ อันนี้อะไรอ่ะ โดนเหมือนเดิมนะผม เฮ้ย อันนี้ อันนี้ถือว่าออกอยู่นะ
Firewall's gonna stop me.
Retro Gamer นะ เนี่ย Retro Gamer ออกมาหนึ่งนะ แต่ว่านินจาไม่ออกเลย ได้อีกสองที Retro Gamer อีกแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> ต้องถามว่าอะไรนี่ เอ้าอันนี้ออก Cyber Sword นะ Cyber Sword Swordman ต้องบอกว่า Swordman โอ้โห ไม่ออกนะ สรุปนินจาไม่ออกนะ ต้องบอกไม่ออกเลย โอเค ได้ตัว ได้ skin นี้มานะ โอเค ถือว่า ได้อยู่นะ สอง สองอย่าง
Firewall's gonna stop.
แล้วก็โดน โดนมีแล้วนี่ โอเค แล้วก็ธง ธงไหนอะไอ้ธงอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน ธงอยู่ไหนแล้ว เมื่อกี้จำได้ว่าธงมันออกมานะ หรือว่ามันคือของตัวอื่น นี่ตัวนี้หรือว่า เฮ้ย ไม่ใช่นี่ ตัวนี้หรือ หรือว่าตัวอื่นใส่ไม่ได้ โอเค ตัวอื่นใส่ไม่ได้นะ ใส่ได้แค่เฉพาะตัวนี้นะ โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค เราใส่นี้ไปแล้วกัน โอเคครับผม ดูอีเวนต์อีกรอบหนึ่งมา กดรับเลยครับผม อะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะ เยอะแยะไปหมด โอเค แล้วก็อันนี้ไม่แลกนะ เก็บไว้แลกอย่างอื่นดีกว่าครับผม โอเค โหมดเกมนะ โหมดเกมก็จะมีแบบ normal mode แล้วก็ special mode นะ ถ้า normal mode ก็จะมีโหมดย่อยสามโหมดนั่นเองครับผม ส่วน special mode lone wolf นะ งั้นเดี๋ยวเราเล่นไปเล่นแบบทีมดีกว่า รวมทีมหาคนนะ เออ เดี๋ยวดูปืนแป๊บหนึ่งนะผม ดูว่ามีอะไรบ้าง ปืนรู้สึก skin มันน่าจะใช้แล้วหายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ งั้นใส่ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ใส่ได้นะ ถ้ามันไม่มีตัวเลขคิดว่า โอ้นี่สีทองมาเลยนะ โอเค อันนี้ อ่ะใส่ใส่ไปเถอะครับ <laughs> อันไหนที่มันที่มันเป็นเหมือนนาฬิกานะ ก็คือว่าคิดว่าน่าจะหมดนะ ใส่แล้วหมดเลย โอเค ยังไงต่อ กิลล่ะ กิลไม่มีอะไรนะ มา เดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะว่าข้างในตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะ สตาร์ทเลย โอเค หา หาห้องถือว่าไวอยู่นะ ตอนนี้คือว่าเราต้อง ต้องเลือกตัวนะ คือเลือกซ้ำไม่ได้นะผม เลือกซ้ำกันไม่ได้เหมือน Apex นั่นเอง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือน Apex นั่นเอง โอเค งั้นผมตัวนี้เลยมา หาผมนะ หน้าโหลดนี่คือ Apex มาก Apex Apex จริงๆ โอเคครับผมมาแล้วครับ คือว่าหลายๆคนบอกว่ามันคือ Apex Apex ผสม ผสมฟอนต์ Fortnite นะครับ เนี่ย นี่ครับผมเรา ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะบอกเลย เพิ่งปลดล็อกมาเพิ่ง เพิ่งปลดล็อกมาก็ยังไม่เคยเล่นนะเล่นครั้งแรกเลยมีนั่งนะโอเค นั่งลุกนั่งลุก โอเคครับผม ตอนนี้รู้สึกเราต้องกระโดดตามหมายเลขสองนะ map ก็จะประมาณนี้นะผม map ในตัวของ map ในด่านนั่นเองเดี๋ยวเรารอหมายเลขสองโดดแล้วเราก็จะโดดตามนะ คือมันคือมันใช่ Apex เลยนะ Apex ผสม Fortnite เลยนะ <laughs> อันนี้ในความคิดผมนะเดี๋ยวลองเปิดเสียงมาเขาเปิดไมค์กันไหม มีมีเสียงด้วยนะ มีมีมีคนเปิดเพลงด้วยนะผม เด็กเด็กด้วย โอเค stop ปิดไปก่อน โอเคครับผม ทีนี้มันมี skill อะไรบ้างไม่แน่ใจ โอเค ของก็คือเก็บ auto เลยนะ สีทองสีทองคือแบบว่าสีที่แบบว่า item ที่ดีที่สุดนะสีทอง โอ้แต่เรารู้สึกเราได้แต่ระเบิดนะ โอเคได้ปืนมาแล้ว โอเค เก็บของกันนะผม เก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเค โดดโดดไป จังหวะนี้ครับผมโดดโดดอุ้ยมีใครยิงกันอ่ะ อันนี้การเล็งนะเล็งมันก็จะประมาณนี้นะ มุมมองก็จะแบบ ประมาณนี้แล้วก็ mark ให้เพื่อนได้นะว่าตรงนี้มีอะไรอะไรอย่างนี้ดวงส่วนดวงตานะก็สามารถดูได้นะ หมุนหมุนดูได้นี่ หมุนตัวละครนะเช็ค แต่ผมลอง skill ดูก่อนนี่คือ skill อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ Mark your current เอ่อ location tab เหรอ คือไงแล้วมันจะกลับไปที่เดิมเงี้ยเหรออ๋อกลับไปที่เดิมนะเหมือนเหมือนเรา scout ไปนะเหมือนเอาร่างแยกออกไปหรือเปล่า แต่นี่คืออะไรไม่แน่ใจนะ ต้องกดดูอีกทีหนึ่ง ไม่สามารถโจมตีได้แต่เราทำอะไรได้ล่ะ เออเอา semi เนี่ยผมที่ผมบอก ปืนเนี่ย เสียงแบบกองแกงมาก อุ้ยของม่วงของม่วงครับของม่วง เก็บก่อน shotgun โอเค ตัวนี้เหลือเหลือผู้เล่นอยู่ห้าสิบแปดคนนะในแมตช์นี้ เกมน่าจะแบบตึงอยู่นะ ก็มีแอร์ดงมี airdrop ด้วยนะ แอร์ดง airdrop อะไรเงี้ย มีหมด โอเค ตอนนี้เพื่อนก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ แต่รู้สึกหมายเลขหนึ่งจะแบบ นำโด่งนะ แล้วก็มีเอ่อ airdrop ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปตามที่ mark ดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนจะตามมาด้วยหรือเปล่านะครับผม โอเค มีอะไรก็เก็บให้หมดนะ อุ้ยสีม่วงอีกแล้ว รู้สึก รู้สึก เก็บไว้ก่อนครับ อันนี้สีม่วง โอเค เรียบร้อย แต่การยิงรู้สึก คือมันไม่มี gyro นะ คือมันจะยิง มันจะยิงยากหน่อยนะ ต้องค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อนเมาส์อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ค่อยๆเลื่อน touch screen ไว้นะผม โอเค shotgun ล่ะ โอเคครับผม อันนี้มันหมายความว่าไงผมไม่แน่ใจว่ามัน ความสามารถคือทำอะไรได้ คือมันต้องใช้ combo กันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ combo กับ skill skill สอง เนี่ยแล้วก็เราก็กลับมาที่เดิม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน bug ปะเนี่ย โอเค เนี่ยคือแบบ คือแบบกล่องมันเหมือน มันเหมือนนี่จริงๆ เหมือน เหมือน Apex จริงๆเนี่ยกล่อง แม้กระทั่งกล่อง airdrop แต่ไม่ใช่กล่อง airdrop ไอ้กล่อง กล่องเก็บของนะเนี่ย ไม่ใครยิงอ่ะ โอเค อ๋อเพื่อน เพื่อน เสียงเพื่อนนะ ระแวงไปเอง อันนี้ปืนกลนะ รู้สึกเป็นเหมือน ห้าหนึ่ง นะในเคาน์เตอร์นั่นเอง มีคนยิงไกลๆมานะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเก็บของไปก่อน ไหนอะไหนอะเดี๋ยวนึงนะ หาตอนนี้หาอยู่ หายังไม่เจออะไรเลย รู้สึกเบอร์หนึ่งนี้ไปไกลนะ เบอร์หนึ่งนะ เอ้า ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าโดน เพื่อนโดน เพื่อนโดนนะ เอ้า เพื่อนไปไหนอ่ะ เพื่อน เพื่อนตายนะ เอ้า เห็นเห็นตรงนั้นอยู่ แต่ยิงไม่น่าถึง มันยิงยาก ไม่มี ไม่มีสไนอ่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งหลักด้วย ตั้งหลัก ไปตั้งหลักกับเพื่อนก่อนนะ เขาน่ามีสามเราไม่ไหว ต้องไป ต้องไปรวมตัวกันก่อน อันนั้นก็คือ เออ ระเบิดควันนะ สโมก สโมกนั่นเอง เอ้ย เพื่อนทำอะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เพื่อน ไหน เฮ้ย มา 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 ข้างหน้ามาครับ โอเค โดน โดน โดนหัวนะ ยังล้มอยู่นะ ซ้ำเลยอย่างนี้ โอเค น่าจะเหลืออีกสองคนแล้ว น่าจะมีเพื่อนมาด้วยนะ แต่ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะ โอเค อุ้ย มันมี airdrop ด้วยระวัง สถานะอีมู อีมู อีมูครับ อีมู โอ้โห อีมู โอ้โห โดนหลังอ่ะ โดนหลัง <laughs> งงมาก โอ้โห ประมาณนี้นะผม สำหรับ สำหรับการเล่นทีมนะนี่ มีฉีด ฉีดสปงฉีดสเปรย์ โอเคครับผม ก็จะมีแรงแรงก็ขึ้นนะวันนี้ แต่เสียงในเกมยังมีอยู่เลย โอเค แล้วตอนจบก็จะมีเป็นผล ผลประมาณนี้นะ เป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็มีแอดเพื่อนอะไรเงี้ย กดถูกใจไป อ่ะ เนี่ยหน้าปกนี่คือใช่แล้ว หน้าปก โอเคครับสำหรับ
No firewall's gonna stop me.
ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ที่ผมได้นำเสนอไปนะ ก็จะรูปแบบเกมประมาณนี้เลยครับ สำหรับเกม เอ่อ Omega Legends นะผม โอเค ได้รับรางวัลมา กดรับหน่อย เวลอะไรเลยนะตอนนี้ โอ้ได้ ได้ skin มานะ ได้มาเยอะแล้ว ตอนนี้เวล เวลเจ็ดสิบแปดแล้ว โอเค เดี๋ยวก็นำลา เดี๋ยวขอเปิดกล่องหน่อยแล้วกันนะผม เปิดกล่องเพราะว่าดองกล่องไว้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องหน่อยว่าจะมีอะไรบ้างมา ให้ผิดอัน <laughs> โอเค อันนี้คือกล่องนี้มา ได้หนึ่งกล่องนะ หรือได้สิบกล่องเลย
Someone call for a doctor?
มันไม่ได้นะ สิบกล่องไม่ได้ ได้หนึ่งกล่องนะ ได้อะไรมาไม่รู้
Ha!
โอเค อันนี้มีเจ็ดกล่องนะ ต้องได้ทีละกล่องมา หนึ่ง
Ha!
สอง
Someone call for a doctor?
สาม สี่ โอ้โห ห้า หก เจ็ด ไม่มีอะไรอะ ไม่ได้อะไรดีขึ้นมาเลยนะนี่ อ๋อ นี้คือรวมกัน โอเคครับผม สำหรับตัวเกม Omega Legends ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ชอบเกมแนว เออ Battle Royale ก็ลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะ แล้วก็น่าพบกันใหม่จะมาพบกับเกมอะไรก็มาติดตามรับชมแบบงงๆแล้วกันนะผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย